สวัสดีจากโอซาก้าค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ จะไปแวะดื่มที่ร้านเครื่องในย่างค่ะ ชื่อร้าน Horumon Kotetsu นะคะ ร้านนี้ค่ะ ไปด้วยกันนะคะ เป็นร้านเล็กๆค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ติดทางเดินนะคะ มีที่นั่งประมาณ สี่ห้า ที่ค่ะ เราสั่งเบียร์สดมาชนแก้วกันค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ เหน็ดเหนื่อยจากการเก็บของเพื่อที่จะย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ ทานของอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ สั่งสบายนางสดมาเป็นกับแกล้มนะคะ ก็เสิร์ฟมาในถ้วยเล็กๆนะคะ น่ารักๆค่ะ เป็นเมนูที่ชอบเมนูหนึ่งนะคะ ดูออกจะน่ากลัวไปหน่อยนะคะ แต่อร่อยค่ะ ลืมไปเลยนะคะ เคี้ยวกรุบๆสดมากๆเลยค่ะ วันนี้เหนื่อยมากๆนะคะ เก็บของทั้งวันนะคะ อาทิตย์หน้าก็จะย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะคะ หายเหนื่อยเลยค่ะ ได้ทานของอร่อยๆ เบียร์เย็นๆ ชื่นใจมากเลยค่ะ สั่งผัดเครื่องในรวมมาอีกที่หนึ่งค่ะ เขามีวิธีกรรมวิธีการทำอาหารที่ละเมียดละไมละเอียดประณีตมากๆเลยค่ะ เป็นร้านที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ รสชาติอร่อยถูกใจเลยค่ะ ร้านเขาหาได้ไม่ยากนะคะ สำหรับคนญี่ปุ่นก็คงจะเดินมาแป๊บเดียว แต่สำหรับคนไทยอย่างเราก็คงจะหลงอยู่แล้วล่ะค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ร้านเขาโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็สั่งกระเพาะหมูมาเป็นกับแกล้มอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นเมนูที่ชอบอีกเมนูหนึ่งนะคะ อาหารเขาทำได้สะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นสาบโอเคเลยค่ะ ตั้งแต่ที่มาทานที่โอซาก้านะคะ เกือบค่อนข้างทุกๆร้านอาหารเขาอร่อยมากเลยค่ะ ทำได้ดีประณีตแล้วก็ถูกใจด้วยค่ะ และที่ประทับใจนะคะ คนโอซาก้าใจดีมากๆค่ะ เป็นมิตรค่ะ อันนี้ที่จะขาดไม่ได้ก็คือตับวัวผัดนะคะ ปกติที่ทานส่วนใหญ่ที่ผ่านมานี่จะเป็นตับหมูไปเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าวันนี้ลองชิมตับวัวนะคะ ที่เป็นเส้นๆสีแดงๆนี้เป็นพริกซอยหั่นบางๆนะคะ เป็นเส้นๆเหมือนเส้นไหมค่ะ อร่อยโอเคมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปล่าสุดของที่ทานในร้านของจังหวัดโอซาก้านะคะ แต่ก็จะไปกินไปดื่มเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ยังพอมีเวลาเราไปต่อด้วยกันอีกค่ะ มาต่อร้านนี้ค่ะ Matsuba Sohonten นะคะ เป็นร้านของทอดเสียบไม้ค่ะ ไปชิมด้วยกันค่ะ เจอเมนูปราบเซียนอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ก็ยังพออ่านง่ายนะคะ ลูกค้าในร้านเต็มหมดเลยค่ะ เหลือที่ว่างอีกที่เดียวก็เลยเลือกมาฝั่งนี้ค่ะ มาชนแก้วกันค่ะ คุณเขาสั่งเบียร์ซันโตรี่มาดื่มนะคะ แต่เลยจุกท้องแล้วค่ะ ก็เลยสั่งโชจูมะนาวมาค่ะ มาชนแก้วกันอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เป็นของทอดเสียบไม้ที่สั่งมาทั้งหมดนะคะ มีหลายอย่างค่ะ ราคาลืมไปแล้วค่ะ แต่ว่าก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เยนค่ะ ดูการทอดของเขาไม่อมน้ำมันนะคะ ทอดแบบแห้งๆแบบนี้น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่รู้จะเลือกอันไหนก่อนก็เลยทานอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นชีสทอดนะคะ ก็ต้องค่อยๆเล็มนะคะ เพราะว่ายังร้อนอยู่เลยค่ะ เพื่อนๆคะ เวลาทานของทอดหรือว่าคูจิคัตสึนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันจะมีน้ำจิ้มให้จิ้มนะคะ แต่ว่าเลไม่ชอบค่ะ รู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนยาแก้ไอของบ้านเรายังไงงั้น ก็เลยทานแบบนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเอาเกลือมาโรยก็ได้นะคะ บางคนเขาชอบเอาเกลือมาโรย ทานแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ แต่เลไม่ชอบที่เป็นแบบน้ำจิ้มค่ะ ลืมถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ จริงๆร้านแรกผิดคิวไปหน่อยนะคะ ค่อนข้างจุกท้องพอสมควรเลยค่ะ แต่ก็ดื่มได้เบาๆนะคะ เพราะว่ายังเหน็ดเหนื่อยกับการเก็บของค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ ตอนเข้าแถวต่อคิวในร้านนะคะ คิวยาวค่ะ ก็รอประมาณเกือบ ห้า นาทีกว่าๆค่ะ แล้วก็อาหารที่สั่งก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง ก็ถามพนักงานเขาว่าอันไหนที่ออกเร็วที่สุดก็ได้มาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ถ้าทานของทอดร้านไหนที่อมน้ำมันจะผิดหวังมากๆเลยค่ะ พูดถึงร้านนี้ให้ไปเลยค่ะ คะแนนเต็มสิบไม่หักค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะ แต่ว่าก็จุกท้องพอสมควรนะคะ ก็ใกล้เวลากลับแล้วค่ะ วันนี้เบาๆสองร้านค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้เลยอยากทานอาหารไทยก็เลยนัดเพื่อนมาทานที่ร้านฝันสับปะรดค่ะ ไปทานด้วยกันนะคะ วันนี้มาเร็วนิดนึงยังไม่มีลูกค้าเลยค่ะ ก็รีบสั่งเย็นตาโฟมาถ้วยหนึ่งค่ะ ไม่ได้ทานนานมากเลยค่ะ เพื่อนบอกว่าเย็นตาโฟร้านนี้อร่อยมาก เครื่องแน่นๆ แน่นจริงๆค่ะ น่ากิน น้ำซุปหวานหอมอร่อยเหมือนทานที่ไทยเลยนะคะ ในบรรดาคลิปวิดีโอที่ถ่ายลงช่องทั้งหมดเลยชอบคลิปวิดีโอนี้มากเลยค่ะ ที่ชอบเพราะว่ามีธงชาติไทยแปะไว้ข้างหลัง เป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆเลยนะคะ รู้สึกอุ่นใจยังไงบอกไม่ถูกเลยค่ะ ได้ทานของอร่อย ได้คุยภาษาไทยเจ้าของร้านก็เป็นคนเหนือนะคะ คุณป้าใจดีมากๆเลยค่ะ บริการดีอัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ อาหารก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ มีหลายเมนูที่อยากชิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คงจัดแค่เย็นตาโฟนะคะ เพราะว่าจะต้องย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ก็เลยนัดเพื่อนทานข้าวมาส่งท้ายกว่าจะได้เจอกันก็คงอีกนานค่ะ นี้เมนูของหวานมีข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ เป็นหน้าทุเรียนนะคะ โอกาสดีแบบนี้พลาดได้ที่ไหนคะ เลยสั่งมาคนละถ้วย ข้าวเหนียวทุเรียนไม่ได้ทานนานมากค่ะ ในรอบปีเลยนะคะ ทุเรียนเขาจัดให้ชิ้นใหญ่กะทิเข้มข้นหอมหวานมากๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวโอซาก้าอยากทานอาหารไทยเลยแนะนำร้านนี้เลยค่ะ รสชาติดั้งเดิมเหมือนนั่งทานที่ไทยเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ ก่อนที่จะไปทานร้านอาหารไทยเพื่อนพามาดูสวนกุหลาบนะคะ สวนกุหลาบนี้ชื่อว่าสวนสาธารณะนางาโนะชิมะค่ะ เป็นความบังเอิญมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มาวันนี้นะคะ อีกวันหนึ่งพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกค่ะ โชคดีมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ มีหลายสายพันธุ์ของหลายประเทศนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เลชอบมากที่สุด กลิ่นหอมนุ่ม เป็นกลิ่นที่ชอบค่ะ แอบฝันกลางวันว่าถ้าได้กลับไปอยู่เมืองไทยอยากทำสวนกุหลาบแบบนี้ คิดว่าคงไม่เกินความสามารถนะคะ ก็ทำแปลงเล็กๆนะคะ แอบฝันกลางวันไว้ก่อนนะคะ ก็คงจะจบคลิปของจังหวัดโอซาก้าไว้เพียงเท่านี้ เราพบกันคลิปหน้าที่ต่างจังหวัดนะคะ นี่เป็นศาลากลางเก่าของโอซาก้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ